ตาถลนเนี่ย หรือตาปิดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเปิดเนี่ย ตอนคุณรับศพไปเนี่ย เป็นสภาพอย่างไหนเป็นเหมือนที่อยู่ ขึ้นจากน้ำไหมหรือว่า มันอยู่ที่รถ มูลนิธิที่หน้าโรงพักเมืองนนทบุรีไหมหรือว่าไปที่สถาบันนิติเวชนิติเวชคุณไปผ่าพิสูจน์ศพตอนหกโมงเย็นเนี่ยหรือตอนทุ่มหนึ่งเนี่ย คุณได้มีการถ่ายภาพไว้ทุกขั้นตอนอยู่แล้วในการผ่าพิสูจน์ศพของน้องแตงโมจะได้รู้ว่าไอ้ขาข้างฝาที่เป็นข้อพับเนี่ยไปถึงคุณเนี่ย ไขมันเนี่ยมันเยิ้มเนี่ย ทำไมคุณถึงมองไม่เห็น ทำไมบาดแผลข้างฝา คุณสามารถระบุได้ ใบไม้เนี่ยที่ติดอยู่ด้านหลังน้องแตงโมสองแผ่นเนี่ยเป็นใบไม้ชนิดไหนเป็นต้นไม้อะไรเป็นใบไม้จากต้นไม้อะไร น้ำหรือโคลน ในปอดน้องแตงโมทรายของน้องแตงโม โคลนดินน้องแตงโมสีดำเป็นแบบไหน น้ำที่อยู่ในปากหรือทรายที่อยู่ในปากน้องแตงโมเป็นทรายหยาบทรายละเอียด บาดแผลน้องแตงโมเป็นยังไงเสื้อผ้าเป็นยังไง ศีรษะเป็นยังไง มีข้อมือถูกมัดมือไขว้หลังไหม มันจะได้เห็นชัดเจน แต่ทำไมคุณหมอคนสวยผมไม่ให้ เป็นเรื่องแปลกไหมครับพี่น้องประชาชนครับ ภาพสำคัญ คุณหมอหวงอย่างมากเลย หวงหวง ผลผ่าพิสูจน์ศพ ก็หวงหวง ไม่ยอมให้ ผมขอหมายศาลไป ก็ไม่ให้อ้างว่าอยู่ที่ศาลนนทบุรีแล้ว ผมขอไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ก็ไม่ให้ แต่โชคดีนะ ผมได้ทนายความของแม่น้องแตงโม ตอนนั้นคัดออกมาได้ ตอนที่ไปฟ้องในคดี สองเก้าศูนย์ ผมก็ได้ รับอานิสงส์เอามาใช้ที่ศาลอาญา ศาลอาญาเห็นเลยว่าเอ้า บาดแผล มันมีสามบาดแผลนี่ บาดแผลที่หนึ่งคือ บาดแผลขาข้างขวาด้านใน ความลึก สี่จุดห้า เซนความยาว ยี่สิบหก เซน อ่ะ ความกว้าง ถ้าผมจำไม่ผิด สิบหก เซนมั้งนะ อะไรเงี้ยผมจำไม่ได้ละตัวเลขแต่มันมีอยู่สามขนาด แล้วก็ที่เหลือ เป็นบาดแผลถลอก บาดแผลฟกช้ำ นะพี่น้องประชาชนคิดดู มีแค่นี้ แต่คุณไม่ลงความเห็นว่าไอ้บาดแผลข้อพับเข่าอ่ะ คุณทำไมไม่ลงว่าไอ้เนี้ยมันถูกฟันถูกแทง ถึงมีไขมันเยิ้ม หรือ ใบหน้า มันเป็นยังไง ลิ้นจุกปากเป็นยังไง ทำไมคุณไม่ลงคุณหมอ หรือคุณจะบอกว่าศพเน่า มันเป็นยังไง ผลนิติเวชคุณถึงหวงนักหวงหนาไฟล์ดิจิตอลในการผ่าพิสูจน์ศพคุณถึงหวงนักหวงหนาเพราะนั้นยังไม่พอพี่น้องประชาชนครับ ในอู๊ด มีการถอดใบพัดเรือปรากฏว่าไปจำลองเรือใบพัดเรือหล่นน้ำเจ้าพระยา วันที่สองที่ผมจำมันไม่ผิดนะครับอันนี้ถ้าผิดก็ขออภัย วันที่สองไปงมใบพัดเรือ เจอ ขึ้นมา หรือวันที่สามงมไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ว่านานละสามปีแต่รู้ว่าสองกับสามนี่แหละนะเดือนมีนา ปรากฏว่าวันที่สามมีนาถ้าจำไม่ผิด พนักงานสอบสวนเจอใบพัดเรือที่มีสารปนเปื้อนแล้วในอุด นักประดาน้ำจับแล้ว เด็กงมขึ้นมาเอาใบพัดเรือเนี่ยไปให้หมอคนสวยผมที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เสร็จแล้วไปเอาศพออกมา ไม่ได้ขออนุญาตคุณแม่ ไม่ได้ขออนุญาตทนายความกฤษณะ ซึ่งทนายความกฤษณะ ได้ทำหนังสือไปที่อัยการว่าคุณหมอคนสวย ลักศพออกมาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ผมมีจดหมายอยู่นะ เดี๋ยวขอต้นฉบับอยู่อันนี้มันยังจางๆไม่ค่อยชัด ตกลงคุณหมอคนสวยได้ขออนุญาตใครหรือเปล่าครับเอาศพน้องแตงโมมาจำลองและสถานที่จำลองพี่น้องประชาชนครับ สกปรกเป็นทางเดิน มีมอเตอร์ไซค์จอดข้างอีกตรงนั้นก็หลังคารั่ว แล้วก็ศพมาวางบนแท่น มีคนสองคน เอาชื่อไหม เอาชื่อหน่อยเนาะ ที่เป็นคนร่วม ที่เป็นคนร่วมในการ เอาใบพัดเรือมาจำลองกับศพ ผมได้อ้างเป็นพยานศาลด้วยที่นนทบุรีไหนๆก็อ้างแล้วเนาะเอาชื่อมาเปิดดีกว่าให้ทุกคนรู้เลยความจริงคือคนไหนเนาะ เดี๋ยวดูชื่อหน่อย เอกสารมันเยอะเอกสารมันมีเป็น เยอะแยะคดีน้องแตงโมเนี่ยเนาะเดี๋ยวมาดูหน่อยคนหนึ่งถ้าผมจะผิดชื่ออะไร ยานีนาคหรืออะไรเนี่ยนะ อีกคนหนึ่งเป็นผู้ชาย ผมอ้างไว้สองคน เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็นความลับเนี่ยไม่มีใครรู้เนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยมาเปิดแบบเปิดใจเลย เพราะสัปดาห์หน้าจะไม่มีการไลฟ์สด เพราะสัปดาห์หน้าเป็นอาทิตย์ที่พักผ่อน ไปเที่ยวพักผ่อนทำบุญ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ข้อมูลมันเยอะข้อมูลมันเยอะใจเย็น ไอเราชอบเปิดชื่อซะด้วย จริงไม่จริงไม่รู้แต่เราอ้างพยานศาลไปแล้ว คุณยานีนาช่วยตอบด้วยนะว่าวันนั้นไปจำลองในฐานะอะไร นะเป็นหมอหรือไม่เป็นพยาบาลหรือไม่นะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ รายการสดนะครับรายการสดครับวันนี้เราเปิดเปิดทุกประเด็นครับ วันนี้วันศุกร์แห่งชาติเนาะแฟนคลับเข้ามาดูก็ ต้องเปิดของให้ดูหน่อย เดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีของจริง ไอ้คนที่ไม่รู้เรื่อง ด่าผมตลอดเนี่ยนะความคิดไปเปลี่ยนใหม่ได้นะ เดี๋ยวนะบัญชีพยาน อืมอืมอืม นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เอกสารมันเยอะครับ ผมจำได้คนหนึ่งชื่อยานีนาถ ที่อ้างพยานไปแล้วนะยานีนาถ เดี๋ยวยานีนาถอย่าตกใจนะเรียกไปเป็นพยานให้ผมนะ ไม่ได้เรียกเป็นจำเลย แป๊บนะครับ เอกสารมันเยอะมากครับ อืม เอกสารเยอะ อืม หายากหายากรายชื่อแป๊บ เอาว่ามีมีมีสองคน คนคนแรกชื่อยานีนาถเนาะ อ่าเนี่ยยานีนาถเนี่ยนะครับ นะเป็นบุคคลที่ ร่วมในการจำลองศพ นะครับส่วนอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายจำชื่อไม่ได้แล้วมือถือมันเยอะข้อมูล พี่น้องประชาชนครับ คุณหมอคนสวยผมเนี่ย นะครับ มีการไปแจ้งความผมกับ มนตรีเจตรัตน์แล้วก็ เอก บอกว่ายังไปชี้ตัวเอกปาจีน ไปชี้ตัวเอกราชนามโภคินไปชี้ตัวเป็นเอกปาจีนพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าขนาดชี้ตัว เอกราชนามโภคินยังชี้เป็นเอกปาจีนได้เลยพี่น้องประชาชนครับ นะ และอย่างเงี้ยผมจะเชื่อถือได้ยังไงผมก็ยังงงอยู่ เพราะว่าขนาดคุณชี้ตัวผู้ต้องหาคุณยังชี้ผิดเลย แล้วผมจะเชื่อได้ยังไงว่า ผลของคุณที่คุณทำ ผลนิติเวชออกมามันน่าเชื่อถือไหม แต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะพี่น้องประชาชนครับ ขนาดชี้ตัวเอกราชนาโบคินยังชี้ตัวเป็นเอกปาจีนเลย ซึ่งอยู่ที่ชายทะเลพี่น้องประชาชนครับ นะยังชี้ตัวผิดเลยพี่น้องประชาชน นะตอนนั้นยังไม่พอนะครับพี่น้องประชาชนครับ เมื่อสามวันที่ผ่านมานะ คุณหมอคนสวยผมเนี่ย ยัง ไปพบกับ อาจารย์ตินด้วยพี่น้องประชาชนครับ คุณหมอคนสวยผมเนี่ยไปพบอาจารย์ติน บอกอาจารย์ตินว่าน้องแตงโมเนี่ย เกิดจากใบพัดเรือ บาดแผลเกิดจากใบพัดเรือ โอ้โหถ้าเป็น จริงนะ พี่น้องประชาชนเอ้ย ศาลอาญาตัดสินแล้ว ว่าบาดแผลน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ อย่างนี้ก็ น่าจะโดนนะครับใบอนุญาตอ่ะ ไม่น่าจะเหลือนะครับ ผมจ้างอาจารย์ตีนเป็นพยานในคดีคุณหมอคนสวยด้วยนะครับที่ศาลจังหวัดนนทบุรี